ครับพร้อมด้วยคุณอดิศรพึ่งยานะครับ เราจะไปชมเกมที่สำคัญของลีกเอิงฝรั่งเศสครับนำทุกท่านมาที่สนามพาร์คเดอแพรงซ์แห่งนี้ บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
ไบรอัน คริสตันเต้
และผู้รักษาประตูครับเซฟได้เยี่ยมครับ
สตีเฟน เจอราร์ด
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
ไบรอัน คริสตันเต้
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ ลูกนี้ก็ทำได้เยี่ยมครับแล้วบอลพุ่งเข้าไปตรงตัวผู้รักษาประตูเลย
เดโก้
โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ พวกเขาแย่งบอลไปได้สวยครับ เป็นบอลของผู้รักษาประตูเลยครับโอ้โห
ไบรอัน คริสตันเต้
นี่ครับบอลฉลับชัดเจนนะครับก็ต้องเป็นลูกเตะมุมแน่นอนครับ อะไรครับมงครับจังหวะนี้และลูกนี้เป็นประตูครับ โอ้โหลูกยิงลูกนี้คุณภาพล้วนๆเลยครับไม่มีปัญหาเลยจริงๆเป็นลูกเตะมุมที่ดีเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าพวกเขาทำเกมบุกขึ้นมาได้เป็นอย่างดีด้วย
ฮากิมี่
บอลออกไปนะครับจะเป็นลูกทุ่มครับ
กิมาโด
ดูนะครับชิปบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
ไบรอัน คริสตันเต้
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โรนัลดินโญ่ กิมาโด
Et on jouera 2 minutes de temps additionnel.
สตีเฟน เจอราร์ด เดโก้
แล้วก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาว เอาละครับเรามาลุ้นกันต่อกับเกมในครึ่งหลังครับ ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
เดโก้
แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
กิมาโด
และลูกนี้ยิงเลยครับ และลุยปราติโซครับไปถึงบอลได้เร็วเลยครับ
เดโก้
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ ยังพาบอลผ่านไปได้ครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ เป็นผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เปาโล ดิบาล่า
บอลผ่านมาแล้วครับ
สตีเฟน เจอราร์ด ไบรอัน คริสตันเต้
ลูกนี้ไม่ผ่านครับ นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ เอาละครับเขาเปิดบอลเข้าไปแล้ว ตอนนี้เอาละครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
มาคอส โลโก้
ถือเป็นการเข้าสกัดหนักเลยนะครับแต่ก็เป็นการเข้าสกัดโดนบอลครับแล้วก็เป็นลูกทุ่มไปครับ
สตีเฟน เจอราร์ด
นี่ครับฝั่งตรงข้ามพยายามที่จะเข้ามาแย่งครับแต่ถือว่าดูนะครับจังหวะนี้เขายืนเหลื่อมจากกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อน
เปาโล ดิบาล่า มาคอส โลโก้ เอริก แคนโทนา
ครับผู้ตัดสินเป่าว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปแล้วนะครับและลูกนี้ก็น่าจะชัดเจนครับ เกือบจะเสียการครองบอลไปแล้วนะครับแต่ก็ยังเก็บบอลไว้ได้ครับและเขาก็ยิงเลยครับ
โรนัลดินโญ่
ตอนนี้เขาพยายามพาบอลแคบขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
โรนัลดินโญ่ โอ้ก็ต้องบอกว่าเสียใจแทนเขาเลยครับดูสีหน้าเขาโอ้โหเซ็งสุดๆครับ
เลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับ โอ้บอลมันพุ่งเหินข้ามคานไปอีกครับ
โอกาสสำคัญในเกมนี้เลยนะครับต้องทำได้นะครับแต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาพลาดนะครับ
ไปดูนะครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
Et on jouera 3 minutes de temps additionnel.
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ น่าจะได้เลยครับลูกนี้